ส่วนเรื่องบ่อนการพนันนะครับทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็รับว่าบ่อนการพนันนั้นเปลี่ยนรูปแบบไปนะครับทำให้จับได้ยากขึ้นจำเป็นจะต้องใช้ทหารเข้าช่วยจับกุมและวอนประชาชนแจ้งเบาะแสครับ พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงกรณีตำรวจกองปราบเข้าจับกุมบ่อนการพนันไฮโลย่านพระราม 2ในพื้นที่สน.ท่าข้ามได้นักพนันร่วม 20 คนครับว่าทราบเรื่องแล้วและยืนยันว่าต้องดำเนินการกับตำรวจในพื้นที่เพราะได้กำชับและมอบนโยบายไปแล้วว่าหากปล่อยปละละเลยให้มีบ่อนต้องรับผิดชอบยอมรับว่าที่ผ่านมามีการบุกเข้าจับกุมบ่อนการพนันใหญ่ๆได้มากขึ้นแต่บ่อนส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนรูปแบบไปเป็นบ่อนวิ่งเปิดให้เฉพาะนักพนันที่ไว้ใจกันเพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุมทำให้ตำรวจทำงานลำบากมากขึ้นครับการเข้าตรวจค้นในปัจจุบันจึงต้องร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ทหารไม่ได้มองว่าเป็นการเสียหน้าเพราะทุกหน่วยงานทำงานภายใต้นโยบายของรัฐบาลพร้อมกันนี้ขอความร่วมมือประชาชนแจ้งเบาะแสที่สายด่วน 191 หรือ 1599 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ